สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันที่ 16 นะคะ 16 มิถุนายน 2568 นะคะ เราก็มาดูแนวทางนะคะตำลาวนะคะ เด่นบนแอดปะทะเด่นบนหลานนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะ 92 เนาะหลุดไปนะคะ เพราะว่าสูตรร้านหลุดแต่ว่าสูตรแอดไปได้นะคะ สูตรแอดไปได้สู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนงวดก่อนก็หลุดนะคะ พอออกโชว์สายตา FC นะคะ พอโอออกคลิปนะคะโอออกกล้องนะคะ สงสัยนางจะตื่นกล้องตื่นเต้นนะคะ ทุกคนเอาเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็จะรู้แล้วนะคะว่าใครจะรวยนะคะ <laughs> ใครจะรวย ใครจะหมาน ใครจะเฮง ใครจะปังนะคะแอดขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยรวยรัฐบาลไทยแล้วก็ไปรวยลาวพัฒนาต่อเนาะเอามาดูกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะอ้าวเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ แต่ว่าครบบนนะคะ ถ้าเอาของหลานกับของแอดนะคะ มาวินกันนะคะ ก็จะได้ 33 นะคะ จับแล้วทุกตัวห่วยงวดนี้ไม่ใช่มันจะออกนอกกรอบอีกบ่คะห่วยถ้าออกนอกกรอบนี่เลิศเลยได้มีแค่6คู่นะ <laughs> ห่วยเลิศเลยได้ตัดออก10กว่าคู่นะคะ เหลืออยู่แค่6คู่นะคะ โอ้มา16นะคะ ทุกคนแต่ว่ามาล่างนะคะ30จับไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลานไม่มีศูนย์โอ้ถ้าหลานมีศูนย์นี่แจ่มเลยนะคะ เพราะว่าแอดมี3นะคะ เสียดายนะคะ นางไม่มีนะคะ ชน 92 ไม่รู้จะตามตูดงวดนี้ไหมนะคะ เอ้าเพิ่งหลุดงวดเดียวนะคะเพิ่งหลุดงวดเดียวเนาะสู้กันต่อไปนะคะ เด่นบนแอดปะทะเด่นบนหลานก็เหมือนที่ให้ FC ดูไปแล้วนะคะ สถิตินางก็มีให้เนาะแต่แอดไม่ได้ย้อนหลังให้ดูนะคะ แต่อันนี้ก็ย้อนหลังงวดเก่านะคะ งวดเก่าเนาะไปเข้า16ล่างนะคะ16ล่างนะคะ ทุกคนผลหวยออก630นะคะหวยถ้ามา63นี่ก็ได้อยู่เด้นี่จะเป็นตัวจับคู่แต่ว่าจะเป็นตัวนอกก็นี่นะคะ เพราะว่าเราเน้นไปที่92นะคะ พอไม่เน้นนะคะเข้านะคะ เข้า4งวดติดเลยนะคะ ตัวชนนะคะ ตอนแอดยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ ชุดสูตรนี้จะเอาไว้ในชุดสรุปนะคะ พวกแอดจะดูกันตลอดนะคะ ว่าบนแอดกับบนหลานชนอะไรกันนะคะ แต่พอออกโชว์กล้องนะคะ ออกกล้องนี่ ออกสู่หน้าจอนะคะ ตายมองเทงเลยค่ะ92นะคะ โอ้ยสู้กันต่อนะคะ มาดูกันนะคะ ว่างวดนี้จะมาไหมนะคะ งวดนี้จะมาไหมนะคะ มันก็เป็นที่น่าสนใจนะคะ ถ้ามันมาเพราะว่าบนกับบนเนาะเราจะได้รู้อันนี้บนอันนี้ล่างนะคะ ถ้ามันมาก็ดีละค่ะ ถ้ามันไม่มาก็นะดูเป็นแนวทางกันไปเนาะแต่ว่ามันจะไปไอ้นี่ก่อนไหมคะ มันจะไปออกรัฐบาลไทยก่อนไหมเนาะนะคะ เดี๋ยวแอดก็มีชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มลาวพัฒนาให้ดูด้วยนะคะเอาดูเป็นแนวทางกันไปค่ะ ทุกคนถ้าชอบก็ค่อยหยิบจับไปนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยหยิบจับไปเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้นะคะที่แอดทำนะคะนี่นะคะงวดนี้ก็ชนนะคะ สูตรล้านนะคะ เราก็จะมีสถิติให้ดูเนาะงวดนี้นะคะนี่มันก็ชนอย่างนี้นะคะหวยบ่แม่น92สิลงล่างซะบ่เนาะเนาะบ่แม่นหลักร้อยสิมา92อีหลีบ่หวยงวดนี้ชน96นะคะ มันเคยออก มันเคยชนกัน 96 แล้วมันออกล่าง 96ด้วยค่ะงวดนั้นเนาะแอดจำได้นะคะ แต่ว่าบนก็มาตัวเด่นนะคะ งวดนี้บนชนกันที่ 96 ค่ะ ของแอดกับของหลานงวดนี้บนชนกันที่ 96 นะคะ เพราะว่าเด่นบนแอดนะคะ หลักหน่วยหลักสิบตัวนี้เป็นเด่นรวมนะคะ ไม่ใช่เด่นปักหลัก ถ้าเด่นปักหลักเราก็มีให้นะคะ เราก็มีให้แล้วนะคะ บนคือบนล่างคือล่างนะคะ แล้วก็จับ 3 ตัวให้เนาะ นี่นะคะ 6 7 8 9 0 นะคะ 2 3 9 6 นะคะ ของหลาน 2 3 9 6 เนาะเรามาดูกันเลยนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ จะเป็นตัวไหนเนาะ อันนี้ของงวดเก่าเนาะค่ะ โอ้ย ผู้ใดสิมานเนาะตื่นเตร็ว ตื่นเตร็วนะคะลุ้นนะคะลุ้น FC ลุ้น ตัวไม่ได้ซื้อก็ลุ้นทิปค่ะ ลุ้นทิปก็ขอให้ได้ลุ้นนะคะ อ้าว ใครถูกนะคะ มากรีดหน่อยนะคะ ใครถูกมากรีดให้ FC ดูหน่อยนะคะ โอ้ยอยากเห็นหน้าผู้โชคดีเนาะ แอดบ่ถืกบ่เป็นหยังว่าแต่ FC ถืกว่าติ <laughs> โอ้ยสิมาตัวใดเนาะหวยไม่ใช่69นี่มันจะไปไอ้นี่บ่ค่ะ นี่นะคะ บนนะคะ เด่นบนชนกันอยู่ที่69นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนบนย้ำอีกรอบนะ โอ้ยเท่านี้ก็พอแล้วละสันเอามาดูกันนะคะ ทุกคน งวดวันที่ 16 นะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะคะ มันจะไปรัฐบาลไทยก่อนไหมเนาะสูตรนี้นะคะ เด่นบนแอดนะคะ 67890 นะคะ เด่นบนล่างนะคะ 2369 นะคะ บนชนกันที่ 69 มาดูกันนะคะ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ว่าบนจะมี 6 มี 9 ไหมนะคะ โอ้ยแต่ถ้ามา 6 มา 9 นี่แอดก็อุ่นใจนะคะไม่มาบนก็มาล่างแล้วโอ้ยแต่ว่าแอดชอบ 69 อยู่ด้วยค่ะงวดนี้นะคะ ชอบทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ชอบทุกตัวนะคะ <laughs> เวลาซื้อก็มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะอาจับคู่นะคะแอดก็จะลองเอาของแอดนะคะ ประกบกับของหลานนะคะ งวดก่อนนี่ไปล่างนะคะ มาดูงวดนี้ถือว่าเลขสูงนะคะนี่งวดนี้ถือว่าเลขขึ้นสูงอยู่นะคะ มี 9 มี 2 ด้วยนะคะหวยบ่แม่น92สิมาออกงวดนี้บ่จ้ะนี่เห็นไหมมี 9 มี 2 ด้วยงวดก่อนนี่ 92 ไม่มานะคะ 62 63 66 69 นะคะ 72 73 76 79 นะคะ 82 83 86 89 นะคะ 92 93 96 99 นะคะ 02 03 06 09 นี่คือ 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนเพราะว่าเราจับคู่อย่างเงี้ยนี่นะคะ ทั้งหมดมันก็จะได้เท่านี้นะคะ แต่ว่า แอดก็วงกลมนะคะ มันก็คือเด่นทั้งหมดนี่แหละค่ะ เด่นทั้งหมดนะคะ แต่ว่าแอดก็วงกลมไปที่ 69 เนาะ FC ชอบตัวไหนก็ไปตัดเอานะคะ หรือเอาแต้มตัดเอา หรือว่าไปเอากับชุด 2 ตัวของแอดได้นะคะ แต่ว่าแอดไปชุด 2 ตัวของตัวเองนะคะ ชุด 2 ตัวบนนะคะ แล้วเอาสูตรนี้ไปเทียบนะคะ 2 ตัวบนแล้วเอาสูตรของหลานนี่ไปเทียบนะคะ ก็เน้นไปที่ 69 นะคะ สำหรับส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวค่ะ อันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ 69 จะมาไหมนะคะ ทุกคน หวยจะสวยอยู่เด้ งวดก่อนนี่มันไม่มานะคะ งวดก่อนไม่มา งวดก่อนนี่ 6 อ่ะ 6 6 นี่ไปของหลานช่วงนี้เดินหลักร้อยค่ะ แปลกมากเลยนะคะ ของหลานช่วงนี้ไปหลักร้อยนะคะ แล้วก็ไปล่างเนาะ ถึงหลุดบนแต่ว่าลงล่าง แต่ว่ามันก็คือหลุดอยู่ดีค่ะ เพราะว่านางให้บนนะคะ อ่ะ ครบบนนะคะ ครบบนแอดก็เอาเด่นบนแอดนะคะ แล้วก็เด่นบนหลานนะคะ มาหยิบจับใส่กันเนาะ เราก็ตัด 69 ตัวที่มันซ้ำออก มันก็จะได้ 6 7 8 9 0 2 3 นะคะ ก็เบิ้ลหามในวินมาดูกันนะคะ งวดก่อนนี่ ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะได้นี่ค่ะ จะได้ 630 นะคะ จะได้ 630 นี่นะคะ สถิตินาง เดี๋ยวนี้นางใหม่ ไปหลักร้อยหลายงวดแล้วเด้ค่ะ หวยไม่ใช่งวดนี้จะไปหลักร้อยอีกบ่ เอาหลักร้อยเราก็มี 9 มี 2 ด้วยค่ะ ถ้าไปหลักร้อยอีกเนาะ เออ ไม่ใช่จะไปหลักร้อยอีกบ่ค่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็เดินหลักร้อยดีดีๆ อันนี้คือเด่นบนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ แต่แคทแรดไปหลักอื่นดีดีๆ แคทแรดนะคะ แคทแรดนะคะ อันนี้เป็นสูตรบนหลานนะคะ สูตรบนหลานกับสูตรบนแอดนะคะปะทะกันนะคะ เราเอาเด่นบนมาปะทะกัน เอาลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ไม่รู้จะมาตัวไหนนะคะ ก็แต่สวยเนาะ 69 ถือว่าสวยเลยนะคะ ทุกคน สวยงามพระราม 8 เนาะ เอารอลุ้นรัฐบาลไทยก่อนนะคะ ดูไปพลางๆนะคะ ลุ้นรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเจอกันหลังหวยออกนะคะ เจอกันหลังหวยออก ฝันไหมแอดไม่ฝันอะไรเลยนะคะ ฝันก็จำบ่ได้ค่ะ ไม่รู้ฝันอะไรนะคะ ไม่ได้ฝันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สวัสดีค่ะ